สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันกับหมูกระต่าย ช่องของหมูกระต่าย เดินทางกลับมาอยู่ด้วยกันกับนิยายวาย fiction ไบรท์วินเรื่อง ฝากหัวใจนายเย็นชา แต่งโดยไลเตอร์เดล666 เดินทางมาถึง EP ที่ 25 ตอนที่ 12 part ที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะไปรับฟังกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยแล้วกันนะครับ ตอนที่ 12 สายเกินไป วิน ไอวิน เช้าแล้ว ขออีก5 นาที วินยังคงซุกตัวลงใต้ผ้าห่มทั้งที่นาฬิกาบอกเวลาว่าเกือบจะ10 โมงเช้าด้วยเพราะเมื่อคืนฝนที่ตกหนักอากาศโดยรอบจึงเย็นสบายจนไม่อยากลุกจากที่นอน ตามสบาย เสียงไบร์ทเดินหายขึ้นไปด้านบนก่อนจะลงมาด้วยเสื้อผ้าชุดใหม่และขับรถออกจากบ้านไปปล่อยให้วินนอนอยู่ในบ้านตามลำพัง ใครวะไบร์ทไอ้ไบร์ทไปไหนของมัน มาแล้วครับมาแล้วครับ วินลุกงวงเงียออกมาจากที่นอนมองออกไปนอกบ้านไม่เห็นต้นตอของคนที่มากดกริ่งมีเพียงกล่องสีน้ำตาลวางทิ้งไว้ตรงรั้วบ้านไม่มีข้อมูลจากผู้ส่งมีเพียงชื่อเจ้าของบ้านติดเอาไว้ด้านหน้าเขาตัดสินใจหยิบกล่องพัสดุ เอาเข้ามาเก็บไว้ในบ้านเพื่อรอส่งให้กับเจ้าของที่ตอนนี้น่าจะขับรถออกไปไหนสักแห่งไม่นานใบก็กลับเข้าบ้านมาพร้อมถุงอาหารในมือ 2-3 อย่าง ที่เขาหายไปคงเพราะไปหาซื้ออาหารเช้าสำหรับวันนี้นั่นเอง ไบมีของมึงมาส่งอ่ะ วางอยู่บนโต๊ะอ่ะ ของอะไรวะ มึงรีบไปอาบน้ำเดี๋ยวมากินข้าว ไบเหลือบมองกล่องพัสดุที่วินบอกด้วยความสงสัยเขาไม่ได้สั่งซื้ออะไรหรือไม่มีใครแจ้งว่าจะมีของมาส่ง หน้ากล่องไม่มีหลักฐานยืนยันว่ากล่องใบนี้ถูกส่งมาจากที่ไหน ไบค่อยๆแกะออกอย่างระมัดระวังด้วยไม่รู้ว่ามีใครจงใจแกล้งหรือเอาของแปลกๆอะไรใส่มาในกล่องหรือเปล่า ก่อนจะพบว่าในกล่องมีรูปถ่ายหลายใบถูกใส่เอาไว้เกือบเต็มกล่องคนในภาพถ่ายเป็นคนที่ไบรู้จักเป็นอย่างดี อันดาผู้หญิงคนที่ตอนนี้ถูกเรียกว่าเป็นปัญหาชีวิตที่เขายังแก้ไม่หายสักทีในกล่องมีทั้งรูปของอันดากับใบบัวใบไม่เข้าใจว่าคนที่ส่งมาต้องการอะไรในเมื่อเรื่องของอันดากับเขาก็จบไปแล้วเขาค่อยๆหยิบภาพถ่ายขึ้นมาดูทีละใบ ก่อนจะเจอภาพถ่ายจำนวนหนึ่งที่อยู่ด้านล่างสุดของกล่อง เป็นภาพถ่ายของอันดากับใครบางคนผู้ชายคนที่นอนกับเขาที่นี่ เมื่อคืน มันคือภาพถ่ายของอันดากับวิน นั่นคงเป็นเหตุผลว่าทำไมวินดูเหมือนจะรู้จักอันดามาก่อนตอนที่เจอกัน สิ่งที่สะกิดใจเขามากที่สุดไม่ใช่ภาพคู่ของวินกับอันดาที่มากมายจนนับไม่ถ้วนแต่มันเป็นภาพถ่ายเพียงใบหนึ่ง ใบเดียวที่วางอยู่ท่ามกลางภาพถ่ายนับร้อยใบในกล่อง เป็นภาพมือของสองคนที่สอดประสานกันเอาไว้จนแน่น วางทับอยู่บนการ์ดแสดงความยินดีในวันสำคัญอะไรสักอย่าง มือข้างหนึ่งเป็นมือของอันดา ส่วนมืออีกข้างที่ประสานกันไว้เขาจำได้ดีว่ามันคือมือของวิน หน้าปัดนาฬิกาบอกเวลาราวๆ 3 ทุ่มเศษ และบนหน้าปัดนาฬิกาเรือนนั้นก็ระบุวันที่ไว้อย่างชัดเจนวันเกิดของใบบัว คืนนั้น คืนที่ใบบัวตาย อันดาทิ้งใบบัวไปหาผู้ชายคนอื่นและผู้ชายคนนั้นก็คือวิน มีอะไรกินบ้างวะ วินเดินลงมาจากด้านบนมองสีหน้าใบที่ดูนิ่งกว่าทุกครั้งดวงตาทั้งสองข้างแดงกล่ำเม้มริมฝีปากแน่น มึงเป็นอะไรหรือเปล่าวะไบร์ท ไบร์ทค่อยๆปิดกล่องพัสดุสำคัญลงช้าๆเงยมองหน้าวินด้วยความรู้สึกที่แม้แต่ตัวเขาเองก็บรรยายไม่ถูก ทั้งเสียใจโกรธผิดหวัง มึงมีอะไรจะบอกกูไหมวิน เรื่องที่กูสมควรจะต้องรู้ ขอแค่วินอธิบายสำหรับเขาในตอนนี้เขาพร้อมจะเชื่อ เขาพร้อมจะรับฟัง คำอธิบายของวินมีผลต่อความรู้สึกเขามากจริงๆตอนนี้ เรื่องอะไรวะ กูไม่เข้าใจอ่ะมึงต้องการจะพูดอะไรหรอ วิน มองหน้ากู เหมือนทุกอย่างกำลังพังลงช้าๆเมื่อวินเลือกที่จะไม่ตอบคำถามของเขา น้ำใสๆเอ่อคลอที่ดวงตาทั้งสองข้างของชายหนุ่ม เอ้ย ไบร์ท คือ กู มึงเคยคบกับอันดา ทำไม มึงไม่บอกกู ในเมื่อวินไม่กล้าพอที่จะพูดมันออกมาไบร์ทจึงต้องเป็นฝ่ายที่จะเริ่มต้นเอง ก็กูไม่รู้อะ อะไรที่มึงไม่รู้วิน มึงรู้จักใบบัว มึงรู้จักกู มึงสนิทกับใบบัว จนแทบจะรู้ทุกอย่างของชีวิตน้องกูแล้วมึงจะไม่รู้ได้ไง ว่าอันดาเคยเป็นอะไรกับกู เสียงลมหายใจที่รุนแรงบ่งบอกอารมณ์ของคนที่พูดได้เป็นอย่างดีว่าเขาพยายามระงับความโกรธเอาไว้แค่ไหนมันเหมือนกำแพงที่เขาพยายามทำลายลงเพื่อคนคนหนึ่งกลับถูกซ้อนด้วยกำแพงอีกชั้นเพียงเพราะเขารู้สึกว่าเขากำลังถูกหลอก ไบร์ท คือ มึงฟังกูอธิบายก่อน กูควรพูดยังไงให้มึงเข้าใจเรื่องของกูกับใบบัว คือมันซับซ้อนกันกว่าที่กูจะพูดออกไปอ่ะ แล้วจะให้มึงเชื่อ ว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะ มึงก็แค่พูดความจริงไอ้วิน แต่ตอนนี้ กูก็ไม่แน่ใจแล้วว่ากูจะเชื่ออะไรจากปากคนอย่างมึงได้หรือเปล่า น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง เสียใจ บีบให้วินเองรู้สึกแย่ไม่ต่างกัน ทั้งๆที่เขาควรจะเป็นคนเดินเข้ามาบอกไบร์ทด้วยตัวเองและอธิบายให้ไบร์ทเข้าใจ กลายเป็นว่าไบร์ทรู้ความจริง โดยที่เขาไม่มีสิทธิ์อธิบายในมุมของเขาให้ไบร์ทฟัง ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นกลับกลายเป็นแย่ลงกว่าเดิม มึงรู้อะไรปะ วันที่มึงกำลังมีความสุขอยู่กับแฟนของคนอื่น มันคือวันเดียวกัน กับที่น้องสาวกูตายไบร์ท คือกู ออกไปจากบ้านกู ไม่สิ ออกไปจากชีวิตกู กูไม่อยากเป็นตัวตลกในสายตาใครอีกแล้ว รูปถ่ายใบสำคัญถูกโยนใส่หน้าวิน ไบร์ทไม่รับฟังอะไรอีกเขาเพียงมองหน้าวินด้วยสายตาว่างเปล่า ก่อนจะเดินขึ้นไปด้านบน เสียงปิดประตูดังลั่นก่อนที่ทั้งบ้านจะเงียบลง เงียบจนได้ยินเสียงหายใจ โอ๊ย ทำไมวะ ทำไมต้องเป็นมึงทำไม แม่งเอ้ย เสียงโวยวายดังลั่นในห้องนอนสีดำ เขาทั้งโมโหทั้งเกลียดตัวเองทั้งเสียใจที่คนคนนั้นเป็นวินและผิดหวังกับการถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากคนที่ไว้ใจ วินแนบใบหน้าลงที่ประตูห้อง เขาเอนตัวพิงก่อนจะค่อยๆย่อตัวนั่งลงช้าๆฟุบหน้าซุกไปกับเข่าของตัวเองแขนทั้งสองข้างกอดขาเอาไว้จนแน่นแล้วค่อยๆปล่อยน้ำตาให้ไหลออกมา เขาก็อยากจะบอกไบร์ทว่าเขาเองก็รู้สึกแย่ไม่ต่างกัน กู ไม่ได้ตั้งใจจริงๆกูขอโทษมึงฟังกูก่อนได้ไหมออกไป กูบอกให้ออกไป โคมไฟถูกปาใส่ประตูเต็มแรงจนเศษแก้วจากหลอดไฟแตกเป็นเสี่ยงๆเพียงเพราะไบร์ทได้ยินเสียงของใครบางคนที่ดังมาจากอีกด้านของประตู โธ่เว้ย วินค่อยๆลุกขึ้นยืนช้าๆข่มเสียงสะอื้นของตัวเองด้วยกลัวว่าเสียงของเขา จะดังไปถึงคนข้างในอีกสองขาค่อยๆก้าวออกมาจากบ้านหลังนั้น วิน ใบบัว พังหมดแล้ว พังทุกอย่างแล้วจริงๆเราทำมันพังหมดแล้ว ใจเย็นๆนะ เรากลับบ้านกันก่อน วินขับรถไหวไหม วินพยักหน้าช้าๆสายตาเหลือบมองขึ้นไปบนบ้าน ม่านในห้องถูกปิดสนิทลงอีกครั้ง ทุกอย่างที่ยังไม่ทันได้เริ่มต้น มันคงจบลงแล้ว บัวหายไปไหนมา เรานึกว่าบัวไปเกิดแล้วซะอีก เราขอโทษนะ เราคิดว่าถ้าเราหายไป อะไรอะไรมันจะดีขึ้น ขอโทษที่ไม่ได้เล่าเรื่องของเราให้วินฟัง ขอโทษที่เราโกหก วินพยายามข่มความเสียใจเอาไว้เพราะตอนนี้ใบบัวก็เป็นอีกคนที่เขาอยากขอโทษมากที่สุดเราต่างหากที่ต้องขอโทษ บัว เราเป็นสาเหตุที่ทำให้บัวต้องตาย เราคือผู้ชายคนนั้น คนที่อยู่กับอันดาในคืนที่บัวตาย ทั้งบ้านเงียบลงเมื่อวินบอกทุกอย่างให้ใบบัวฟังว่าจริงๆแล้วเขาคือใคร เรารู้แต่แรกแล้วว่าวินเป็นแฟนพี่อันดา ขอโทษ ที่เราไม่ยอมเล่าทุกอย่างให้วินฟัง แต่ถ้าจะมีคนผิด ก็คงเป็นเรา เราแม่งโคตรแย่เลยรู้ป่ะ ดีแต่ร้องขอทุกอย่างจากพี่ไบร์ทโดยที่ไม่สนใจเลยว่าเขาจะรู้สึกยังไง เราร้องขอแม้กระทั่งความรัก จากคนที่พี่ไบร์ทรักมากที่สุด น้ำตาไหลอาบที่แก้มสองข้างของวิญญาณสาวความรู้สึกทั้งหมดค่อยๆถูกระบายออกมาจากปากของเธอทีละเหตุการณ์ เราเป็นชู้กับแฟนพี่ตัวเอง เรานอนกับแฟนพี่ตัวเอง เราขอร้องให้พี่ไบร์ทไปขอร้องพี่อัน ว่าช่วยรับรักเรา ทั้งที่พี่ไบร์ทเตือนเราว่าพี่อันเขาก็มีคนอื่นอยู่ เราก็ตามสืบ จนรู้ว่า ผู้ชายคนนั้น ก็คือวิน ความจริงที่พลั่งพลูออกมา เกินกว่าที่วินจะตั้งตัวได้ทัน มันยังมีอะไรที่วินควรรู้อีกไหม เขาได้แต่ถามตัวเองซ้ำไปซ้ำมา ยอมรับว่าเราเลวนะ เลวจนวูบหนึ่งเราเคยคิดว่า ถ้าไม่มีพี่ไบร์ท พี่อันเขาก็คงรักเราได้ นี่บัว กำลังจะบอกอะไรแล้วอะ ดูเหมือนความจริงของเรื่องนี้มันช่างซับซ้อนและน่ากลัวมากขึ้นทุกที วินพร้อมจะฟังความจริงหรือยัง สองมือยกขึ้นเกลี่ยน้ำตา เรากับวิญญาณสาวต้องการรวบรวมความกล้าที่เธอมีเพื่อบอกความจริงกับคนตรงหน้าสักที จุดเริ่มต้นจากการโกหกทำให้ทุกอย่างมันเลวร้ายลงจนตอนนี้ ความสุขของทุกคนที่เคยมีมันถูกทำลายลงไปจนหมดสิ้น ใบบัวต้องมาตาย ใบต้องมาทนทุกข์กับความเจ็บปวด และวินต้องจมอยู่กับความรู้สึกผิด การได้รู้ความจริงอาจจะไม่ช่วยเปลี่ยนแปลงอะไรอีกแล้วสัญญากับเราได้ไหม ว่าถ้าวินรู้ความจริงแล้ว วินจะไม่เกลียดเราก็ได้ เราจะไม่มาให้วินเห็นหน้าอีกเลย ก็ได้ ถ้าวินต้องการ แต่อย่างหนึ่งที่เราขอร้องวิน สำหรับสถานการณ์ในตอนนี้วินก็คงเดาได้ไม่ยากว่าสิ่งที่ใบบัวจะขอร้องเขา คงไม่พ้นเรื่องผู้ชายคนนั้น คนที่เมื่อก่อนเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อก้าวข้ามกำแพงไปหา จนถึงวันที่มันเกือบจะสำเร็จและถึงวันนี้ วันที่มันเหลือแค่ศูนย์ อีกครั้ง วินอย่าทิ้งพี่ไบร์ทได้ไหม อย่าปล่อยให้เขาต้องอยู่คนเดียว ช่วยดูแลเขาแทนเราได้ไหม ในฐานะที่เราไม่มีโอกาสได้ดูแลเขาอีกแล้ว เราขอร้องนะวิน แค่นี้ล่ะ ถึงใจของเขาจะอยากดูแลคนคนนั้นมากแค่ไหน แต่จากเรื่องราวที่ผ่านมา เขาเองก็รู้ดีว่าไบร์ทคงไม่ต้องการเขาอีกแล้ว พี่ชายบัว เขาไม่ต้องการเราแล้ว บัวก็เห็นแล้วนี่นะ นะวิน ถือว่าเป็นคำขอสุดท้ายจากเพื่อนเลวๆคนหนึ่งอย่างเรา สัมผัสเย็นเฉียบ ราวกับอยู่ในอุณหภูมิติดลบถูกสัมผัสลงบนฝ่ามือของวินแต่ก็เป็นเพียงความรู้สึกไม่นานก่อนที่ฝ่ามือเล็กๆของวิญญาณสาวจะทะลุผ่านมือเขาไปเหมือนเช่นทุกครั้ง ก็ได้ เราสัญญา ว่าเราจะพยายามดูแลพี่ชายเธอ เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำให้ได้ วินให้คำมั่นสัญญากับวิญญาณสาว ทั้งๆที่เขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าจะรักษาคำพูดของตัวเอง ได้หรือเปล่า คำพูดกับการกระทำบางทีมันก็เป็นเรื่องยากที่จะให้ทั้งสองอย่างเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ทุกๆคน ต่างรู้ดี โอเคกลับมาดราม่าอีกแล้วกินมาม่าอีกแล้วต้มมาม่าด่วน <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามต่อไปด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยกันแล้วกันวันนี้ไปก่อนละกันรู้สึกตับพังอีกแล้วอ่ะ เอาไว้เจอกัน EP หน้า EP นี้ไปแล้วบ๊ายบาย